Make love.
พอเรามีอะไรกับแฟนเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยครับผมรู้ว่าแฟนมาปุ๊บเนี่ยใกล้ถึงเนี่ยผมทานเลยเห็นหน้าหอมแก้มกันจูบกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ชวนเข้าห้องเลย
มา มีรักแล้วก็เลิก มีใหม่เลิกอีกแล้วค่ะ เคยคิดไหมคะว่า เอ๊ะ ก็ทำดีทุกอย่างแล้วนะ แก้ไขปรับปรุงนิสัยทุกอย่าง แต่ทำไมความรักยังล่มได้ เคยกลับไปมองไหมคะว่าบางทีเนี่ยสาเหตุมันอยู่บนเตียงของคุณนั่นแหละค่ะ ภารกิจ Make Love อาจจะไม่สมบูรณ์แบบก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะ เรามีแขกรับเชิญที่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาดีกว่านะคะว่าเรื่องราวของเขานั้นเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีรักและเลิก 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 หลายครั้งเหรอคะ
หลายครั้งครับ
จริงเปล่า
อาใช่ครับ
นับพอจะนับได้ไหมคะ
ก็ประมาณเกือบเป็น10ได้แหละครับ
เป็น10เลย
<chuckles> เพราะว่าผมอยู่ในสังคมที่ก็อันนี้มีส่วนครับผม
เราเจ้าชู้หรือเปล่า แล้วคิดว่าเรื่องอะไรเนาะ คนที่หนึ่งแล้วเลิก คนที่สองแล้วเลิก เคยกลับมาดูตัวเองไหมคะว่าทำไม เลิกกับเรา
แรกๆเราไม่รู้เพราะช่วงก่อนน่ะเราไม่ได้ทำงานไม่ทำงานเกี่ยวกับตัวนี้เราไม่ได้สังเกตตัวเองเลยครับผม
ค่ะ
พอเรามีเนี่ยมันเหมือนกับสมรรถภาพเรามันถอยลงไป
อ
มันถอยลงไปโดืยที่เราไม่รู้ตัว
ม อืม
เพราะว่าเรามาทำช่วงที่ผมกลับมาทำงานงานใหม่ที่ผมทำเนี่ย
ค่ะ
มันทำเกี่ยวกับคอมคือเหมือนกับกระแสไฟฟ้ามันเข้าตัวตลอดเวลา ผมอยู่กับคอมตลอดเลย
อ๋อ ใช่ๆเพราะว่างานบางอย่างมันจะมีการมันมีรังสีอะไรออกมาอย่างงี้เนาะแล้วงานที่คุณณัฐพงษ์ทำก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันมีกระแส
อาครับผม อาใช่ครับ ครับผมก็คือมัน
ไฟฟ้าเข้าตัว
ข้างเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกันเลย
มันเป็นยังไงนะคะ
อา ก็คือเหมือนกับกระแสไฟฟ้ามันเข้าตัวตลอดเรารู้สึกได้เลยแล้วเวลาเราจับเมาส์เนี่ยมันจะปวดเหมือนมันช็อตเลย
เหรอ
เลย เราต้องชักมือมาต้องเอานิ้วเปลี่ยนนิ้วอะเปลี่ยนนิ้วคลิกอะตลอดเวลา
อ๋อ อืม อืม
แล้วก็คือพอเราไปมีอะไรกับแฟนเนี่ย
ค่ะ
จากเมื่อก่อนที่ผมไม่เคยมีปัญหานี้เลย
อืม
ก็คือ เวลามีอะไรกับแฟนเนี่ยนานมากแล้วก็ทนมากคือผมไม่คนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ทำอะไรเลยพวกนี้
ค่ะ
ร่างกายผมจะดีมากเลย
อืม
ปัญหาตรงนี้ไม่มีเลย
อืม
แล้วพอมาช่วงหลังพอผมมาทำงานตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
พอเรามีอะไรกับแฟนเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยครับ ก็คือเราก็กลับไปเล้าโลมเขาต่อ
ทำไงอะ เออแฟนก็เริ่มคิดอุ๊ยแล้วล่มนานแล้ว
เล้าโลมเข้าไปคือ อาใช่ครับ
พร้อมแล้วเนี่ยพร้อมแล้ว
แต่ก็คือ
<chuckles>
ของเราคือเรา
เออ
ไม่อยากให้แฟนรู้ไงว่าเราไม่มาสักที
ใช่ไหม
ก็คือเราก็เล้าโลมเขาต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จนมานานจนเขาผิดสังเกต
ๆแล้วแฟนทำยังไงอะ
เขา ก็มาจับของเราอะแล้วเขาก็มาแบบมาช่วยเราให้ขึ้นมา
เออๆๆๆเข้าใจ
พอมันขึ้นมาสักพักหนึ่ง
เออแฟนน่ารัก
ขึ้นมาพักหนึ่งเราก็ไปทำกิจกรรมกับเขาแต่ทำได้แป๊บเดียวคือมันแข็งไม่เต็มที่อะ
อือฮึ ค่ะ เออ
อา
หาวิธีอะไรมาช่วยแก้ปัญหาให้กับตัวเองด้วยไหมคะมันกระทบถึงแฟนด้วยเนาะ
ใช่ก็คือตอนนี้มีเพื่อนแนะนำ
อืม ยังไงคะ อะฮะ
ครับผมแนะนำตัวนี้ครับ VM Plus มา
เพื่อนแนะนำ VM Plus
ครับผมให้มาลองใช้ดู
อา ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็คือพอแฟนมาหาปกติก็คือเขาก็มาหาประจำ
อืม
พอเราใช้ตัวนี้เข้าไปทานไปสักประมาณ20นาทีเนี่ย ก็เหมือนคือเมื่อก่อนเนี่ย เวลาผมเห็นแฟนเนี่ยคือมันจะมาตลอดเวลาแต่ช่วงหลังๆมาที่ยังไม่ได้ทานคือมันไม่มีอารมณ์นั้นเลย
ค่ะ อืม อา
อืม
ไม่มาเลย
ใช่ครับแล้วพอแฟนมาผมรู้ว่าแฟนมาปุ๊บเนี่ยใกล้ถึงเนี่ยผมทานเลย
อา
พอเห็นหน้าแฟนแล้วเห็นหน้าหอมแก้มกันจูบกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ชวนเข้าห้องเลย
มา มาเลยพร้อมรบ
<chuckles> ใช่ ครับผม
คือรู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองอารมณ์ความรู้สึกการกระตุ้นหรือว่าอวัยวะเพศก็พร้อมที่จะใช้งานอย่างงั้นเรียกได้ว่าตอนนี้มีความสุข
อา ใช่ครับ ใช่ครับ
เต็มที่กับเรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ครับผม
รู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครที่มีแฟนแล้วเลิกเลิกแล้วมีใหม่มีใหม่แล้วเลิกอีกลองกลับไปดูให้ดีค่ะถ้าเกิดคุณยัง Make Love ได้ไม่เต็มที่ VM Plus ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะวันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าขอบคุณประสบการณ์ดีๆจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเราที่มาแชร์กันด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะนะคะและวันนี้ค่ะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ VM Plus นะคะมอบให้กลับไปรับประทานด้วยนั่นเองนะคะ
อ๋อครับผม
โอเคมอบให้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่ 0843600101 แล้วชีวิตคู่ของคุณต่อจากนี้จะยอดเยี่ยมสมกับที่รอคอยครับ
Make love.